สวัสดีครับวันนี้ทำการแสดงที่ ทางเข้าบ้านบ้านเก่าพานทองชลบุรีนะครับ บรรยากาศ นี่ยังไม่ขออนุญาตไม่ไลฟ์สดนะครับ สภาพอากาศบ่ดีนะครับก็เลยบ่ได้ไลฟ์ การด้านหน้านะ เสียงฝนมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้ว น้ำเขียวแก้วหนึ่งครับ ครับบรรยากาศหน้างานนี้ นำเครื่องดื่มทุกชนิดเข้าก่อนสี่ทุ่ม หนึ่งท่านต่อหนึ่งขวดนะครับ วันนี้ราคาบัตรหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนี่ ราคาบัตรนะครับ ร้อยเก้าสิบบาท นี่ครับบรรยากาศ หน้างานนะครับ กี่บาทครับ แบบหน้างานนะ เบิ่งเล่นได้บ่ได้ก็รอลุ้นนะครับมื้อนี้ อากาศก็บ่เป็นตาให้แล้วเลย นี่นะ อืม ทั้งสองมือเลย นะครับ ฮอดถึงนี่รถทีมงานเรานะครับก็ อ้อเริ่มแล้ว แล้วที่นี้ลานลานตรงนี้นะ วันนี้ก็เป็น วันที่สามตุลานะครับ สาวน้อยเรียนอยู่ตรงนี้ แล้วก็บัดนี้วันที่ห้าสิฮอดนี้อีกก็เป็นของระเบียบนะครับ แล้วก็วันที่สิบสามจะฮอดอีกก็เป็นของประถมนะครับ เล่นอยู่ลานเดียวกันเลยนะครับ นี่นะครับ ป้ายประถม ป้ายประถมกับป้ายระเบียบนะครับ นู้นระเบียบนะครับ นี้ประถม นี่รถแอดมินเรานะครับ นี่กับป้ายเฮาอยู่นี่บัดนี้ นี่นะครับ นี่ป้ายเฮาปากทางบ้านเก่าพานทองชลบุรีนะครับ นี่ บรรยากาศ นี่นะครับ บัตรละเก้าสิบบาทนะครับ นี่นะครับ รอรุ้นรอรุ้นนะครับ ดี ว่าสิขึ้นไล่ก็บ่กล้าขึ้นนะครับ เพราะว่าบรรยากาศ ไม่อำนวยความสะดวกให้นะครับ ก็เลยบ่ได้ขึ้นไลฟ์นะครับ รบแสงสีสีเสียงกันเรียบร้อยแล้ว เหลือแค่ซื้อบัตรเข้าไปในงานนั่นล่ะ <laughs> บรรยากาศ กลางวันนี้แดนเซอร์พักอยู่พู้นนะครับนี่ อยู่โดม นี่โดมนี่นะครับ นี่ อาคารนี้ แล้วก็ตรงข้ามมาอีกก็เป็นร้านชาบูนะครับ ก็อาคารพู้นเป็นหม้องอาบน้ำนะครับพู้น ข้ามถนนไปนะครับ มา มารอบนี้แดนเซอร์มาฮอดตีห้าเกือบหกโมงนะครับ มารอบที่แล้วมาฮอดตีสอง ครับ เวทีของเรา เสร็จ ใกล้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ใกล้แล้วใกล้แล้วนะครับ
อาใส่ ตาที่นอนแต่ว่าแม่หมองที่นอนตื่นทางแม่ข้างหลัง จืดบ่ ฝนตกก็ไม่หมดกูละ
วันแรกบ่อยากมันตกผมจะบอก ว่าปักตะไคร้เลย
คืออะไรมันมาตกดอก มันที่ตกบ่ มันไปแล้ว ของในนี่เบิ่งว่าจืดเลย
เดือดแม่น
มันเละเนาะมันอันนี้
เละโพด
คุณน่ะไปนอนโดม
เออแต่มันเป็นสีไฟอยู่ดินี่กันมัน
ไปนอนโดมหมดน่ะ
อาฟังแล้วขาทางทางยานเลย เอาฟังหนึ่ง เอาหุ่นฟังหุ่นแต่นี่หมอง
โอ้เห็นที่แรกนี่ของน้ำกูมีทางแบบน้ำกูเนาะ
โอ้ก็เลยว่าทำต้นไม้ต้นเดียวว่ามีต้นนึงเขาบอกว่า
กินข้าวไป